วัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสอง นะคะ ที่เราให้ทำกันมันไปในเมื่อวานนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบสอง มกราคมนะคะ หกสิบสี่ นะคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในข้อที่หนึ่งกันนะคะ ในหนึ่งก็คือเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี นักเรียนจะเห็นว่าข้อหนึ่งย่อยเนี่ยนะคะ มีส่วนระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วนนะคะ เราสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คืออะไรคะ เศษอะไร นักเรียน เศษห้าส่วนอะไรคะห้าส่วนสิบใช่ไหมคะ เศษห้าส่วนสิบนะคะ อ่ะ ทีนี้เศษห้าส่วนสิบเนี่ย เมื่อเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมก็คือได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เราเขียนห้าไว้ก่อน แล้วใส่จุดเติมศูนย์นะคะ เติมศูนย์ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ตัวเลขที่ได้นะคะ ได้ ศูนย์จุดห้า ทีนี้เขียนเป็นตัวหนังสือ เราก็เขียนเป็นภาษาไทยเลย หนังสือภาษาไทยเลย ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ ศูนย์จุดห้า อ่ะ ข้อที่หนึ่งผ่านนะคะ ต่อไป เรามาดูข้อที่สองข้อที่สองนักเรียนจะเห็นว่ามีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ส่วนเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของทศ อ่า เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน ก็คือเศษสี่จากทั้งหมดกี่ส่วนคะ สิบส่วนนะคะ เศษสี่ส่วนสิบเมื่อเขียนอยู่ในรูปของทศนิยม เราเขียนสี่รอไว้ก่อนอ่า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ เป็นส่วนสิบ เป็นหนึ่งตำแหน่ง ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ข้างหน้าจุด ได้เป็น ศูนย์จุดสี่ นะคะ ในข้อที่สอง ต่อไปเรามาดูข้อที่สองเช่นเดียวกัน ตัวหนังสือ เราก็เขียนเป็นตัวหนังสือเลยก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะคะ อ่ะ ศูนย์จุดสี่ นะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สาม ย่อยในข้อที่หนึ่งใหญ่ ข้อที่สามย่อยจะเห็นว่า เขาแบ่ง อ่า อันนี้รูปอะไรคะ หกเหลี่ยม แล้วในรูปหกเหลี่ยมนี้เขาก็แบ่งเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ ในนี้ทั้งหมดสิบส่วน ส่วนที่ระบายสี มีกี่ส่วนคะ เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนอยู่รูปเศษส่วนได้ก็คืออะไรคะ เศษหกส่วนสิบ ถูกไหมคะ เศษหกส่วนสิบ เศษหกส่วนสิบ เมื่อทำอยู่ในรูปของทศนิยม เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราเขียนหกไว้ก่อน แล้วใส่จุด แล้วเติมศูนย์ข้างหน้าจุด นะคะ อ่านว่าเท่าไหร่คะ อ่านว่าอะไร ศูนย์จุด ศูนย์จุด หก นะคะ อ่านว่า ศูนย์จุดหก อ่ะ โอเค ในข้อที่หนึ่งผ่านไปนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สอง ข้อที่สองใหญ่เขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือ อ่า ระบายสี นะคะ ระบายสี อันนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ก็คือ ศูนย์จุดอะไรคะ ศูนย์จุดสอง อ่า เขียนเป็น ศูนย์จุดสอง ก่อนนะ เขียนเป็นตัวหนังสือก่อน ศูนย์จุดสอง อ่า ศูนย์จุดสอง นะคะ ทีนี้เราระบายสีกี่ส่วนเอ่ย กี่ส่วนคะ อ่า กี่ส่วน สองส่วน นะคะ ในวงกลมนี้มีแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ส่วนคะ แบ่งเป็นทั้งหมด สิบ ส่วน เราระบายสีก่อน สอง ส่วน อ่า ส่วนแรกเลย ส่วนที่สอง อ่า ส่วนที่สอง นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สอง ส่วนที่เราระบายสีไปนะคะ จากทั้งหมด สิบ ส่วน อยู่ในรูปทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสอง นะคะ อ่า เขียนในหนังสือก็คือ ศูนย์จุดสอง นั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง อันนี้ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า ศูนย์จุดเก้า อ่า เขียนอยู่เป็นตัวหนังสือนะคะ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้น จากรูปกี่เหลี่ยมเนี่ย กี่เหลี่ยม สิบเหลี่ยมเลยใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเหลี่ยม เราต้องระบายสีทั้งหมด กี่รูปคะที่แบ่งเป็นสามเหลี่ยม ในช่องนี้ก็เก้ารูป นะคะ เก้าช่องนั่นเอง มี มีสิบช่องระบายไปเก้าช่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆระบายทีละช่อง นะคะ ระบายก่อน ระบายก่อนทีละช่องนะ อ่า อ่ะ หนึ่งช่องละ ต่อไป ระบายต่อ นะคะ อ่ะ ช่องที่สอง นะคะ สองช่องละ ต่อไปช่องที่สาม นะคะ อ่า อันนี้โปรแกรมที่ครูทำนะคะ เป็นโปรแกรมใน จี เอส พี เนาะ อ่า เป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการสร้างรูปเรขาคณิตนะคะ อ่า อันนี้สามช่องละ ต่อไป ระบายต่อนะคะ อ่ะ สี่ละ สี่ส่วนละ เพิ่งจะได้สี่ส่วน เหลือกี่ส่วนคะ เหลืออีกห้าส่วน นะคะ เหลืออีกห้าส่วน เหลืออีกห้าส่วน เนาะ อุ้ย โทษที เหลืออีกห้าส่วนนะคะ อ่ะ ห้าส่วนละ นะคะ นักเรียนก็ค่อยๆทำนะคะ เรื่องนี้ไม่ยาก นะคะ ค่อยๆทำแล้วทบทวน อันไหนไม่เข้าใจนักเรียนก็ไปดูย้อนหลังคลิปวิดีโอต่างๆที่คุณครูส่งให้นะคะ แปดส่วนละ ต่อไปอันสุดท้าย ส่วนที่เก้านะคะ อันนี้ทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันก็คือเศษเก้าส่วนอะไรคะนักเรียน เศษเก้าส่วน สิบนะคะ ทำอยู่ในรูปทศนิยม อันนี้ทศนิยม ศูนย์จุดเก้า เราก็เลยระบายสีทั้งหมด เก้า ส่วนจากทั้งหมด สิบ ส่วนนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อสามใหญ่กันบ้าง ข้อที่สามใหญ่ เขาบอกว่าเขียนในรูปของทศนิยม อ่า เราจะต้องเขียนเศษส่วนตรงนี้ให้อยู่ในรูปของทศนิยม นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน อันนี้ส่วนเป็นสิบนักเรียนส่วนเป็นสิบ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ อ่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งตำแหน่ง ใส่เจ็ดรอไว้ก่อน นะคะ อ่าหนึ่งตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ใส่จุดแล้วเติมศูนย์หน้าจุด นะคะก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองนะคะอยู่ในรูปของทศนิยม ต่อไปข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยเศษห้าส่วนสิบ ส่วนเป็นสิบบอกแล้วว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นใส่ห้าไว้ก่อน นะคะแล้วก็ใส่จุด แล้วก็เติมศูนย์หน้าจุดได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ อ่ะวันนี้ครูก็เฉลยในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยหน้าที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ดแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสอง เรียบร้อยแล้ว นะคะนักเรียนคนไหนทำผิดก็แก้ไข ให้เรียบร้อยทำส่งนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อ นะคะเนี่ยมาเรียนต่อในเรื่องของทศนิยม ต่อในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน